ครอบครัวหนูมีทั้งหมดห้าคนค่ะ มีพ่อแม่ พี่สาว น้องสาว แล้วก็หนูค่ะ พ่อแม่ทำอาชีพเกษตรกรค่ะ ทำไร่ปลูกอ้อย ปลูกมันค่ะ น้องสาวก็เหมือนกันค่ะ ปลูกอ้อย ปลูกมัน หนูจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ ไม่ได้เรียนต่อเพราะการเงินทางบ้านไม่ค่อยดีค่ะ แล้วหนูก็ตัดสินใจมาทำงานกับเพื่อนค่ะ ที่โรงงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง ตอนนั้นหนูทำแต่กะดึกค่ะ เวลานอนก็ได้นอนช่วงเช้า สภาพร่างกายหนูก็แย่ค่ะ นอนไม่เพียงพอ ทำได้สามเดือนค่ะ หนูเลยออก เพราะว่าปรับเวลานอนไม่ได้ค่ะ หลังจากที่ลาออกจากโรงงานระยอง หนูก็กลับไปอยู่บ้านค่ะ อยู่กับพ่อแม่ ไปทำไปทำไร่ค่ะ แล้วหนูก็กลับมาทำงานที่สมุทรปราการ เพราะว่ารายได้ไม่เพียงพอค่ะ แล้วหนูก็ได้ย้ายมาอยู่ที่สมุทรปราการค่ะ มาอยู่กับพี่สาว พี่สาวก็พาไปสมัครงานค่ะ ก็คือโรงงานที่ทำอยู่ปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันหนูทำตำแหน่งฝ่ายผลิตค่ะ ทำเกี่ยวกับสายไฟรถยนต์ค่ะ ทำงานวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ ทำเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะ วันหยุดมีวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ ถ้าวันไหนที่มีโอก็เลิกสองทุ่มค่ะ ทุกวันนี้เงินเดือนหนูได้ประมาณ หมื่นสองพัน ค่ะ ส่งให้ครอบครัวด้วยค่ะ แล้วก็แบ่งใช้ตัวเองด้วยค่ะ ทุกๆเดือนหนูส่งให้ครอบครัวประมาณ สามพัน บาทค่ะ พ่อมีรายจ่าย ตอนนั้นพ่อไปดาวน์รถไถมาค่ะ ราคา เก้าแสน บาท ตอนนี้ใช้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ เหลือประมาณ สามแสน บาทค่ะ ซึ่งทุกคนก็ทำงานหาเงินเพื่อจะปลดหนี้รถไถคันนี้ค่ะ เพื่อที่จะเอาเงินไปเปิดบ่อหอยขายค่ะ ที่เริ่มมาเพาะพันธุ์หอยขายนี่ก็ญาติค่ะ ญาติแนะนำคุณพ่อให้ทำค่ะ เพื่อจะได้มีรายได้ค่ะ ตอนนี้เพิ่งอยู่ในขั้นเริ่มต้นค่ะ พ่อเพิ่งซื้อพันธุ์หอยมาเลี้ยงค่ะ จุดเริ่มต้นของการร้องเพลง หนูเห็นพี่สาวหนูไปแข่งประกวดร้องเพลงค่ะ หนูก็ไปหัดซ้อมกับเขา หนูก็เลยชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ คนที่สอนหนูร้องเพลงคนแรกคือแม่ค่ะ แม่จะคอยสอนเรื่องการออกเสียงค่ะ ท่าทางค่ะ ให้กับหนูค่ะ ตัวหนูเคยประกวดเวทีของระดับอำเภอค่ะ ผลหนูชนะค่ะ แล้วก็ได้ไปต่อที่ระดับจังหวัดค่ะ ได้ที่สองค่ะ ปกติหนูเป็นคนขี้อายค่ะ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่ หนูไม่ค่อยได้ประกวดที่ไหน เพราะหนูเป็นคนขี้อายค่ะ แต่หนูก็ชอบร้องเพลงเล่นที่บ้านค่ะ เป้าหมายที่มารายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ คืออยากนำทุนไปปลดหนี้รถไถให้คุณพ่อค่ะ ที่เหลือ สามแสน บาทค่ะ เพื่อจะนำเงินไปทำเกษตรอย่างอื่นเพิ่มค่ะ และก็อยากขยายบ่อเพาะพันธุ์หอยให้คุณพ่อด้วยค่ะ ครอบครัวจะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ พ่อกับแม่ซอยเชียร์หนูเด้อหนูสิเฮ็ดให้เต็มที่จ้า สู้ๆ